โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำการถอนเหรียญBNB ที่เราทำการขุดทุกชั่วโมงนะครับซึ่ง เอฟเจ้าตัวนี้นะครับผมไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องลงทุนเรามาเคลมทุกๆ1ชั่วโมงและมีเทคนิคในการเล่นยังไงให้ได้เยอะๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนไม่จำเป็นต้องลงทุนเลย นะครับ มันเป็นการพลิกแพลง นะครับเป็นการพลิกแพลงแล้วก็เป็นการศึกษาเรียนรู้ นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเหรียญไวขึ้นอะไรประมาณนั้น แต่ไม่จำเป็นต้องชวนนะย้ำว่าไม่จำเป็นต้องชวนมีเทคนิคนะมีเทคนิค เดี๋ยวส่วนเทคนิคเนี่ยผมจะสอนทีหลังวันนี้ผมจะมาพาทุกคนถอนเงิน ถอนเหรียญดีกว่าถอนเหรียญนะครับซึ่งขั้นต่ำในการถอนเหรียญของ BNB ก็คือ 0.002 ตอนนี้ผมมี 0.0026 แล้ว ดังนั้นผมจะทำการกดถอนก่อนกดไปที่เมนูขีด3ขีดนะครับ แล้วก็กดคำว่าถอนนะครับถ้าใครไม่เห็นคำว่าถอนแสดงว่าคุณยังไม่ได้ไปดูคลิปวิดีโอการสอนสมัครนะผมสอนตั้งค่าไอ้ตรง language ตรงนี้ไปแล้วให้คุณเลือกเป็นภาษาไทยนะมันก็จะเป็นภาษาไทยเลย คุณสะดวกภาษาไหนคุณก็เลือกภาษานั้น กดไปที่คำว่าถอนครับ โอเคครับเมื่อกดคำว่าถอนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะแจ้งรายละเอียดครับกรอกการตั้งค่าของคุณสำหรับคำขอถอนกดปุ่มถอนจำนวนขั้นต่ำก็คือ 0.002 นะครับ ก็ประมาณ 200,000 BNB ย่อยนะครับ ทีเนี้ยเลือกเครือข่ายตรงเนี้ยมันให้เราเลือก ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นเหรียญ BNB มันเป็นเครือข่าย BNB อยู่แล้วนะครับเลือกไม่ได้แต่ทีเนี้ยที่อยู่การถอนเราเอามาจากไหนนะครับตรงนี้ที่อยู่การถอนนะให้ทุกคนนะครับเข้าไปที่กระเป๋า wallet นะเป็น Digital Wallet อาจจะเป็น MetaMask หรือตอนPocket หรือว่า Bitget Wallet หรือ SafePal หรืออะไรก็ได้ที่คุณสะดวกนะครับ หรือจะเป็น Binance TH ก็ได้อันเนี้ยคือเป็นเหรียญ มันเป็นเหรียญสากลอยู่แล้วเนาะมันเป็นเหรียญที่ทุกกระดานมีอยู่แล้วนะครับคุณจะไปที่ Binance หรือ Bitkub ก็ได้ นะครับ ผมขอยกตัวอย่างเนาะถ้าเป็น Bitkub คุณก็ไปพิมพ์เลยครับพิมพ์หาเหรียญตรงนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูทุกกระเป๋าเลยนะครับไปที่คำว่า wallet นะครับทุกคน แล้วพิมพ์ตรงนี้ครับผมว่า BNB นะครับแบบนี้ กด BNB เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นคำว่าฝากคุณก็กดคำว่าฝากได้เลยนะครับ ก็กดฉันได้อ่านก็คือสร้าง address เลยนะ ถ้าใครไม่เคยใช้เหรียญ BNB นะครับ กดสร้างใหม่ มันก็จะขึ้น เขาเรียกอะไรที่อยู่กระเป๋าของเรามาให้เรา แล้วก็กด copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปวางได้เลย ทีนี้ของBinance TH นะครับ ก็กดเข้าไปครับ ทุกคน กดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ไปที่คำว่ากระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็คลิกคำว่าฝากเงินนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า BNB แบบนี้นะครับ แบบนี้เช่นกัน กดเข้าไปปุ๊บ ให้เลือก chain ก็คือจะเป็น BNB Smart Chain หรือ BEP 20 กดเข้าไปครับ ก็ให้เรา Copy เลขบัญชีตรงนี้ไปวางได้เลย แต่ทีเนี้ยผมจะเลือกเป็นของ SafePal นะครับ เพราะว่าSafePal ตัวเนี้ยมันมีกิจกรรมอยู่เนาะ ผมก็กดไปที่ SafePal ครับทุกคน โอเค SafePal ก็ผมก็จะเข้าไปที่ BNB ครับทุกคน ไปที่ BNB แล้วก็กดคำว่ารับครับ แล้วก็กดคัดลอกครับ แบบนี้ พอกดคัดลอกเสร็จปุ๊บ เข้าไปที่หน้าการถอนนะครับทุกคน เหมือนเดิมครับ เนี่ยวางที่อยู่ตรงนี้เลยครับ กดวางได้เลยครับ กดแช่แล้วก็กดวาง แล้วก็กดถูกครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะ ถ้าคุณก๊อปผิดมันจะขึ้นเครื่องหมายผิดเลย ระบบมันจะรู้อัตโนมัติว่าคุณก๊อปผิดนะ min ก็คือ min ขั้นต่ำ ขั้นต่ำคือมันจะบอกว่าขั้นต่ำ 0.002 max ก็คือจำนวนเหรียญที่เรามีทั้งหมดเราก็กด max อันนี้เราจะถอนทั้งหมดเลย ทีนี้ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมก็คือ 0.0001 นะครับ ก็คือประมาณเท่าไหร่วะทุกคน ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ 0.04 บาทมั้ง ไม่แน่ใจนะ ไม่เป็นไร ทีเนี้ยผมก็จะทำการกดถอนครับทุกคน ปึ๊บ กรุณายืนยันคำขอ แสดงว่า มันมีอีเมลเข้ามาครับ ต้องยืนยันที่อีเมลครับ กดเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาที่อีเมลแล้วนะครับผม มันก็จะแจ้งรายละเอียดการยืนยันการถอนเงิน ก็ให้เราคลิก confirm withdraw ได้เลยนะครับ ยืนยันการถอนคำถอนของคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว กรุณาคลิกกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ BNB เพิ่มเติม กดกลับไปหน้าครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เราถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ยต้องมาดูกันว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนในการถอนเงินนะครับ ดูหลักฐานคลิกที่นี่ครับ มันจะถอนเข้าอัตโนมัติเลยไหมทุกคน ผมไม่แน่ใจนะ ไหนชื่อเราอยู่ตรงไหน มันยังไม่ขึ้นนะ แสดงว่ามันก็อาจจะถอนหลายคนนะครับ อู้ยหลายคนถอนเยอะมาก 47 เหรียญ 2 เหรียญ 38 โอ้โห หลายคนถอนเยอะนะ เนี่ย โอ้โห ถอนเยอะมากเลย อุ้ย คนนี้ถอน 527 เหรียญเลยเหรอ อ๋อ คนนี้น่าจะเก่งมากเลยเนี่ย ถอน 500 กว่าเหรียญเลยครับทุกคน โอเค เดี๋ยวถ้าเงินมันเข้ามายังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ยังไม่มียอดเข้ามานะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ประมาณ 17:31 น.ถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับทุกคน โอเคเนาะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ยอดเหรียญ BNB ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อประมาณ 3 ชั่วโมงที่แล้วเข้ามาแล้วนะครับ 0.002 ประมาณเท่าไหร่ครับทุกคน ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ดูก่อนนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ 0.0025 0.0025 ก็ประมาณ 105 บาทนะ ประมาณ 105 บาทณเวลานี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาเหรียญมันพุ่งขึ้นไปล่ะ พุ่งขึ้นไป 100% ถูกปะ เราก็ได้มาประมาณอีกเท่าไหร่ครับ 10,500 บาท ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นการสมมุติว่าถ้าสมมติว่าเหรียญ BNB เนี่ยมันพุ่งไป 100% ในชั่วข้ามคืนน่ะนะ อันนี้มันก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็มารีวิวให้ดูเลยนะครับ ผมว่ามันถอนได้จริงๆนะครับทำไปเถอะครับทุกคน เหรียญตอนนี้มันอาจจะมีมูลค่าประมาณแค่นี้ แต่อนาคตมันอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ผมเชื่อเหลือเกินว่าไอเหรียญ BNB เนี่ย มันเป็นเหรียญหลักเลยนะ มันเป็นเหรียญหลักที่หลายๆคนหลายๆแพลตฟอร์มหลายๆdeveloper เนี่ย หรือโปรแกรมเมอร์เนี่ย ที่เขามาสร้างแพลตฟอร์มอะไรต่างๆนะครับ เขาจะสร้างผ่านบล็อกเชนของ BNB Blockchain นะครับ ก็คือจะเป็น chain ของ BSC คือ BEP 20 นั่นแหละ คือส่วนมากมันก็ต้องมีค่าแก๊สถูกปะ ซึ่งค่าแก๊สเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นเหรียญ BNB เท่านั้นนะครับ มันก็เลยมีมูลค่าของในตัวมันเองเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียกร้องอะไรเลยนะครับ และทีเนี้ยถ้ากรณีที่บริษัทดังๆ หรือบริษัทใหญ่ๆเขามาซื้อเหรียญ BNB ไปทำนู่นทำนี่อะไรหลายๆอย่าง มันก็มีโอกาสที่จะเหรียญมันจะขึ้นเหมือน Bitcoin แหละครับทุกคน ตอน Bitcoin แรกๆอ่ะที่ผมพาเพื่อนๆกดขุดน่ะ ได้ชั่วโมงละประมาณ 800 ซาโตชิ ย้ำว่าชั่วโมงละ 800 ซาโตชินะ คล้ายๆกับเหรียญ BNB เลยครับทุกคน แรกๆมันอาจจะได้เยอะหน่อย อันนี้ผมถือว่าได้เยอะเลยนะ ได้เยอะนะ ประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่มีที่ไหนจ่ายเยอะขนาดนี้ แล้วก็จ่ายไวขนาดนี้นะครับทุกคน แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อน ไม่จำเป็นต้องไปลงทุน ไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ แค่เราตั้งเวลาปลุกทุกๆ1ชั่วโมงแล้วก็มากด ซึ่งเว็บ 8 ตัวที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปหรือในรหัสงานเนี่ย มันเป็นบริษัทเดียวกันเลย ผมไม่จำเป็นต้องไปไล่ถอนทั้งหมด แต่มันเป็นบริษัทเดียวกัน ยังไงมันก็จ่ายอยู่แล้วทุกคน พอมองภาพออกไหม คืออันเนี้ยมันเป็นเหรียญหลักเลย BNB เนี่ยเป็นเหรียญหลักนะครับ ทุกคนไปกดเล่นได้ทุกอัน ไปทำแบบสอบถามเลย ทุกคนเน้นไปทำแบบสอบถามนะครับ คะแนนมันจะขึ้นไวมาก แล้วก็ตำแหน่งมันจะขึ้นไวมาก ถ้าคุณไปตอบแบบสอบถามให้ผ่านนะ แล้วทีเนี้ยผมก็จะมีเทคนิคว่าตอบแบบสอบถามยังไงนะครับ ให้ได้แต้ม ให้ได้คะแนนให้ผ่านไม่ให้ปลิวนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มช่วยกันดีมากๆนะครับ ใครที่สมัครแล้ว พิมพ์ชื่อ username มาใต้คลิปเลย แล้วก็ กดลิงก์ใต้วิดีโอที่มันเป็นลิงก์กลุ่มอ่ะ แล้วก็ตอบคำถาม โดยใช้ชื่อ username ของตัวเองนั่นแหละครับ ตอบเข้ามาประมาณนี้เลยครับทุกคน โอเคเนาะ ก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ละกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเรื่องทั้งหมดนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเกี่ยวกับการออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะครับผมเป็นเพียงผู้ใช้งานคนหนึ่งนะครับ ที่แสวงหา ช่องทางหาเงินแบบฟรีๆไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องเชิญเพื่อนเนี่ยทุกคนแค่นี้ขอแค่นี้ขอแค่กดไลค์กดติดตาม หรือถ้าใครมีงานดีๆ ที่ยังไม่เห็นผมรีวิวก็สามารถทักมาเพื่อที่จะ มาชวนผมได้ แล้วถ้าผมรู้สึกว่ามันโอเค ผมก็จะทำด้วยประมาณนี้นะครับทุกคนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ